ครับ สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง อยู่กับเกษตรคืนถิ่นป้อมสุวรรณบ้านสวนครับ เช้านี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่ง ผมเอาฟางมาไว้ถ้าคลุมต้นองุ่นนะครับ อันนี้ในโดมองุ่นเด้อครับ ข้างหน้านี่ก็เป็นโดมองุ่น ละแวกนี้ผมก็สิเฮ็ดปลูกต้นไม้บังแสงให้เขาจักหน่อยนะครับ ในช่วงแลงๆ มาบ่ายมาเนี่ย มันสิได้มีฮ่มมีเงาจักหน่อยนะครับ ส่วนอันนี้นะครับเป็นขี้หมูนะครับ อันนี้ผมสิเฮ็ดปุ๋ยหมักนะครับ ซึ่งในนี่ก็สิมีแกลบดิบหนึ่งส่วนนะครับ ขี้หมูหนึ่งส่วน ขี้ไก่แกลบหนึ่งส่วน แล้วก็ขี้งัวหนึ่งส่วน ทั้งเบิดนี่เฮาสิต้องผ่านการหมักซะก่อนครับ ผมเอามากองไว้นี่ ผมก็สิคลุกเข้าเข้าหากัน คลุกเข้าใส่กันนะครับ แล้วก็รดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง หรือว่าจุลินทรีย์หน่อกล้วยที่เฮาเฮ็ดไว้นะครับ สิหมักไว้ประมาณสักเดือนหรือ 2 เดือนนะครับ ถึงจะเอาไปใส่องุ่นได้นะครับ หรือว่าใส่ต้นไม้อย่างอื่นได้นะครับ อันนี้เป็นปุ๋ยหมักนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวโซนนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งอีกโซนหนึ่งนะครับ เป็นป่ายางนาผมครับ เป็นต้นยางนา โอ้ แดดกำลังส่องตาครับพี่น้อง กำลังแดดอ่อนๆ พอดีเลยครับ นี่ผมเอาฟางที่เฮาตีเข้าครับ ที่ว่าเป็นมัด เป็นมัด เป็นโคน เป็นหัวนั่นแหละ เพิ่นเอิ้นเป็นฟ้อนเนาะนะครับ นั่นแหละ ผมแก่มา แก่มาเดี๋ยวนี้แหละครับ ไว้ถ้าคลุมเหง้ายางนาครับ เพราะฉะนั้นเฮาสิหดน้ำ หดน้ำก่อนนะครับ เปิดน้ำใส่ด้วยระบบหัวสเปรย์น้อยนะครับ ผมเดินสายร้อยนะครับ เวลาเฮาตัดหญ้าก็สิตัดง่ายนะครับ เดินสายร้อยสายน้ำพวกนี้ครับ เดินร้อยไว้ครับ แล้วก็สิมีหัวสเปรย์น้อยใส่เหง้ามันนะครับ แล้วทีนี้ผมหดน้ำแล้วผมสิเอาฟางนะครับ คลุมตามเหง้าตามเหง้า คลุมไปเลยครับ รักษาความชุ่มชื้นนะครับ เพื่อให้เฮา <coughs> หน้าแล้งของเฮานี่ ยางนาเฮาสิบ่ได้ชะงักการเจริญเติบโตนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็สิให้น้ำตลอดครับ เพราะว่าเฮาก็ยังพอมีน้ำอยู่ เฮาเฮ็ดแหล่งน้ำไว้นะครับ ก็สิมีความอุดมสมบูรณ์นะครับ จักหน่อยป่ายางนาผมก็สิงามนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มสูงแล้วครับเนี่ยพี่น้อง ซุ้มนี่กำลังใหญ่ครับ อันนี้ปลูกทีหลังครับ ปลูกหลายล็อตครับ เพราะว่าผมปลูกไปทีละน้อยทีละน้อย เฮาก็สิเฮ็ด โซนนี้เป็นไม้ป่าครับ อันนี้ก็ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ การทำเกษตรก็มีหลายแบบหลายอย่างหลายวิธีนะครับ ผู้ใดอยากปลูกไม้หยัง เฮ็ดหยังก็เฮ็ดนะครับ ก็เบิ่งความสุขของเฮานะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เฮาอยากอิหยังเฮาก็ศึกษาก่อนนะครับ หาความรู้ก่อน หาข้อมูลก่อนนะว่าเฮาสิเฮ็ดหยัง ยางนานี่ครับ ที่ผมปลูกก็คือทั่วๆ ไปนี่ ก็ค่อนข้างที่สิคนปลูกหลายนะครับ ส่วนหนึ่งแหละเฮาบ่ได้ใช้ไม้ดอก เอาไว้ให้ลูกหลาน เฮาก็สิมี ร่มเงาได้พักผ่อนได้อยู่กับธรรมชาตินะครับ บางทีอาจสิมีเห็ดเกิดนะครับ จังคือเพิ่นหยอดเชื้อเห็ด อันนี้ผมก็หยอดไว้เบิดแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นโซนไม้ป่านะครับ โซนนี้ก็สิเป็นโดมองุ่นนะครับ มีบักม่วงนะครับ อันนี้ผมก็เฮ็ดโดมข้างเสาวรส เฮ็ดให้จอดรถได้ครับ พี่น้องจอด ผมก็ปลูกมุงผ้าสแลนนะครับ อันนี้ก็สิเป็นบ้านน้อย เป็นโดมองุ่นด้านหน้าครับ องุ่นผมกำลังใหญ่ <coughs> ต่อไปก็สิย่างเข้าไปก็สิอยู่ในโรงองุ่นเลยครับ แล้วก็สิเข้าไปสู่สวนองุ่นหม่องหั้นอีก ให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับ แล้วก็ลูกค้ามาก็สิได้เห็นนะครับ เป็นองุ่นตัวอย่างนะครับ หลายสายพันธุ์นะครับ ผมเฮ็ดไว้โชว์ แล้วก็เฮ็ดเสียบยอดไว้ให้พี่น้องได้นำไปปลูกได้นะครับ ผู้ใดอยากได้ก็ติดต่อมาครับ สวนองุ่นเฮานะครับ ป้อมสุวรรณบ้านสวนนะครับ ก็เฮ็ดสายพันธุ์ไว้ให้พี่น้องได้เอานำไปปลูกครับ คือผมก็สิเน้นรายละเอียดเกี่ยวกับให้ความรู้พี่น้องพร้อมนะครับ ซื้อต้นพันธุ์จากผมไปนะครับ ผมก็สิให้ความรู้ไปพร้อมนะครับ เบื้องต้นเฮาปลูกจั่งใด บางคนปลูกแล้วบ่ได้กินหน่วย การใส่ปุ๋ยใส่หยังหมู่นี่นะครับ ผมให้แอดไลน์ผมเลยนะครับ ส่วนแอดไลน์ผมนี่ ผู้ใดสามารถแอดไลน์ได้เด้อครับเด้อ ก็สิขึ้นให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ กับเบอร์โทร 0895225188 นะครับ เป็นไลน์ผมนี่แหละครับ คลิปนี้ก็สิให้พี่น้องได้เบิ่งประมาณนี้ครับ ผมเฮ็ดไว้นะครับ